สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุยทำกระเพาะปลาแคบหมูค่ะ วันนี้อยากกินกระเพาะปลานะคะ แต่ไม่มีกระเพาะปลาก็ใช้แคบหมูแทนนะคะ เพื่อนๆ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะทำอยากกินกระเพาะปลาแต่ไม่มีกระเพาะปลาเราจะใช้แคบหมูแทนนะคะ นี่ปุยก็ต้มไก่เดี๋ยว มีทั้ง น่องเล็กน่องใหญ่นะคะน่องใหญ่เดี๋ยวปุยจะมาฉีกนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปนะคะ น้ำต้มไก่เดี๋ยวปุยก็จะมา ทำเป็น น้ำซุปไปเลยนะคะ กระเพาะทำเป็นกระเพาะ ปลาไปเลยนะคะ กระเพาะปลาแคบหมูค่ะ นี่ก็เป็นแคบหมูนะคะปุยซื้อมาจากในห้างที่นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะน้ำ ก็ เริ่มเดือดนะคะ น้ำซุปเราเดี๋ยวปุยก็จะใส่นี่ลงไปเลยนะคะ นี่ลงไปเลย ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ เราก็จะกดๆนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้แคบหมู นุ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสชาติค่ะเพื่อนๆ เรามาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ นี่ คือใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ มันหอยค่ะ ใส่ลงไปเลย ฟึบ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 แบบนี้นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ทีละนิดก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะมา เติมน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปนิดเดียวก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้แบบรวบรัดตัดตอนง่ายๆนะคะ ปุย นึกอยากกิน กระเพาะปลาแต่ว่าไม่มีก็ใช้แคบหมูแทนค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันหอยลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันไป นี่ค่ะ เพิ่มสีสันให้ดูน่ากินยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อ หน่อไม้นะคะ ปุ้ยก็จะใส่ลงไปเลย จะเป๊ะๆเหมือนกับเพาะปลาทั่วไปก็ไม่ใช่นะคะ ปุตอนวันนี้ปุยมีอะไรปุยก็ไม่ ใส่ลงไปไม่มีอะไรก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติแล้วก็ ค่อยเติม เนื้อไก่ น่องไก่ลงไปนะคะ อืม เดี๋ยว เราใส่อะไรอีก ขอเติม ผงปรุงรสลงไปอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะใส่อะไรนะคะ ว่าเดี๋ยวเราต้องใส่แป้งมันลงไปอีกนะคะ นี่ พออยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ใส่แป้งมันลงไปนะคะ นี่ ใครชอบเหนียวมากก็ใส่มากนะคะ ใครชอบเหนียวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะลองใส่ดู ว่าจะอยู่ประมาณไหนนะคะ ยังไม่เหนียวพอ เดี๋ยวเราก็ใส่ ก็ใส่หมดเลยก็ได้ แล้วก็คนนะคะเพื่อนๆ รอดูว่าจะได้แค่ไหน เหนียวแค่ไหน นี่ค่ะเพื่อนๆก็เหนียวอยู่ประมาณนึงนะคะ ก็ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะใส่ น่องไก่ลงไปเลยนะคะ รสชาติก็ ใช้ได้แล้วนะคะ ใครจะเติมพริกน้ำปลาน้ำตาลก็แล้วแต่นะคะ วันนี้เราจะ กินกระเพาะปลากับ กับวุ้นเส้นนะคะ เพราะว่าเส้นหมี่ปุยไม่มีนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย วันนี้ก็จะหม้อใหญ่นิดนึงนะคะ ไก่นี่ปุยไม่ใช่ไม่ได้ใช้อกไก่ก็เลยจะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนื้อไก่ก็จะฉีกเอาจาก น่องไก่นะคะ นี่เห็นไหม ไข่ก็ไม่มีนกกระไข่นกกระทาก็ใช้ไข่แบบนี้ลงไปเลยเพื่อนๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ เติมพริกไทยลงไปนะคะเพื่อนๆอืม เป็นไงหน้าตาน่ากินไหมคะนี่ กระเพาะปลาแคบหมู ของปุยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะกระเพาะปลาแคบหมูก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะใครจะทานเปล่าๆแบบนี้ก็ได้นะคะปรุงรสชาติตามใจชอบเติมผักชีเติมต้นหอมลงไปต้นหอมซอยลงไปนะคะแล้วก็ หรือถ้าใครจะ ทานกับ เส้นหมี่ก็ได้นะคะหรือวุ้นเส้นก็ได้ค่ะวันนี้ปุยทานกับวุ้นเส้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็เอา กระเพาะปลา แคบหมูมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะทุกคน